การที่เราจากเรื่องชาวบ้านนินทาชาวบ้านเหมือนกันทุกคนเลยเนี่ย ทำไมต้องมาว่ากูคนเดียวคือคนขี้ขี้นินทาทั้งที่มึงเห็นกูอยู่ตรงไหนมึงก็คือคนเหมือนกูนั่นแหละแล้วพอกูแชร์ความเห็นปุ๊บกลายเป็นหิวแสงเลยมันไม่ยุติธรรมกับกูเลยนะกูต้องทำยังไงถึงจะถูกใจพวกมึงกูถามหน่อย ถามหน่อยได้ป่ะชาวเน็ต กูถามในฐานะที่ดูกูเป็นปุถุชนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนพวกมึงเลยเนี่ย การที่เราเรื่องชาวบ้านนินทาชาวบ้านเหมือนกันทุกคนเลยเนี่ยเหมือนกันทุกคนเลยเพราะกูก็ต้องสิงอยู่ในกลุ่มนั่นกลุ่มนี้เพจนั่นเพจนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทำไมต้องมาว่ากูคนเดียวคือคนขี้ขี้นินทาทั้งที่มึงเห็นกูอยู่ตรงไหนมึงก็คือคนเหมือนกูนั่นแหละ ทำไมต้องด่าแต่กู ทำไมต้องบอกว่ากูหิวแสงในเมื่อกูโพสในพื้นที่ของตัวเองกูก็ reaction ไปตามสถานการณ์ดราม่าทั่วไปตามท้องตลาดแล้วพอกูแชร์ความเห็นปุ๊บกลายเป็นหิวแสงเลย พวกมึงโพสต์กันแล้วคนไม่เห็นหรือเปล่ามันก็เลยไม่หิวพอกูโพสต์แล้วมีคนเห็นไงมันก็เลยดูหิวแบบนี้หรอ มันไม่ยุติธรรมกับกูเลยนะ การที่แบบเราก็นินทาเป็นเรื่องปกติแล้วการนี่คือความสุขของกูเลยยอมรับเลยเป็นคนแบบระดับเลเวลพันรู้สึกว่าแล้วมันทำให้มีความสุขแล้วมันทำให้กินข้าวอิ่มเนี่ยเห็นไหมหลับสนิทโอ้ ประดุดดังเขาเรียกอะไรนะทะลุประหลอดไปเลยถ้ากูรู้เรื่องนี้แล้วกูก็ลดเลเวลลงมาแบบว่า จากในขอบเขตที่เบรกทัน อยู่บนพื้นฐานความเหมาะสมเพราะว่าเคยบ้งเคยอะไรไปแล้วสารพัดสารเพตอนนี้ปรับตัวแล้ว แบบรู้กาลเทศะแบบเม้นน้อยๆจากที่ เขียนแคปชั่นยาวๆหยาบคายไม่น่ารักตอนหลังกูก็มีอุ้ยอะไรแบบเนี้ยแต่สิ่งที่อยู่ภายในใจคือไปแล้วจนเสร็จเรื่องแล้วแล้วกูก็ปรับตัวให้ขนาดนี้มันยังไม่พอใจพวกมึงอีกหรอหรือยังไงกูต้องทำยังไงถึงจะถูกใจพวกมึงกูถามหน่อย ไปหาแขวนกูตามเพจบ้างแหละกลุ่มมาทุสอนเนี่ยนะตัวดีเลยกูรู้อยู่แล้วมันคือเพจแขวนกูรู้กูชอบเข้าไปอยู่เพราะกูก็ชอบเรื่องชาวบ้านเหมือนกันกูก็สับสำนึกตัวอยู่ในนั้นเลยกูก็แบบฝังตัวอยู่ในนั้นเลย แต่ทำไมถึงว่าแต่กูแล้วอีพวกที่แบบเม้นไม่ระบุตัวตนนี่มันคือเม้นแล้วแบบไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมันก็เลยสามารถเม้นได้แบบโอ้โหอะไรก็ได้โดยที่คิดว่า ไม่มีใครเขาจับกูได้แน่นอนก็เลยทำให้เขาแบบพังทลายกันไปแต่ละคนแต่ละคนเลย กูเนี่ยเม้นอะไรโพสอะไรกูใช้ account จริงตลอดรับผิดชอบต่อสังคมวันหนึ่งกูผิดกูบ้องกูพลาดกูออกมาขอโทษ ด้วยความจริงใจหลังจากนั้นกูก็ไม่ทำอีกนี่คือความจริงใจของกู นี่คือต่างจากอวตารตรงไหนตรงนี้ค่ะ สำหรับการแบบไม่มีผิดค่ะไม่มีถูกไม่มีขอบเขตเราสามารถไปทุกคนแต่ทำไมต้องด่าว่ากูเป็นคนขี้คนเดียวอันนี้กูเริ่มน้อยใจแล้วนะกูรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมสำหรับกูเลยอ่ะเออกูน้อยใจแล้วกูจะร้องไห้แล้วเนี่ย